ว้าว พี่น้อง กินข้าวอยู่หลังบ้านอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลา ปิ้งปลา ปิ้งปลาตำแครอทพี่น้อง
แจ่วบักเลนพร้อมเนี่ย
กิน สามพี่น้อง สามนามสกุลคือเก่าเด้อ <laughs> พี่น้อง เจ้า อันไหนแซ่บอันไหนนัวก็กินนำกันเนาะ ประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ย
ปิ้งปลาสองตัวบักไง
อืม
แซ่บๆ
ปิ้งปลาสองตัว เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินนำนะแม
มาเด้อมาเด้อยามหิวนี่บ่ได้จะเอื้อนไผเทื่อได้นี่คุณน่ะเว้ย
่
<laughs> บ่ลิ้นเด้อแซ่บๆนำกันตำแครอทอืมแซ่บเนาะโอ้ยข้าวก็ฮ้อนๆเนี่ย
เว้าไปซะแล้วเนาะพี่น้อง บ่เว้าก็บ่ได้หัว
ทั้งกินทั้งเว้า
อืม ทั้งกินทั้งเว้า ทั้งทักทายพี่น้อง หยอกพี่หยอกน้องไปซะแหล้ว
อืม
ตามภาษาเนาะพี่น้องเนาะ
ปิ้งปลาก็ฮ้อนตำบักหุ่งก็เผ็ดตำบักแครอทก็เผ็ดอืมแซ่บๆพี่น้องเอ้ยบ่เผ็ดบ่แซ่บจ้ะ
บ่เผ็ดบ่แซ่บจ้ะ
ผักกระถิน
ผักคันดินผักขาวทองพี่น้อง เพิ่นอัดติบข้าวไว้ย้านฝูงบินต่ำพี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บอยู่บ่อ้ายใหญ่
แซ่บแซ่บ
<laughs> แซ่บละว่าจั่งซี้
เด้อ ไข่ไข่ไข่ต้องเข้า
อืม
ไข่ไปสิเออไปซะก็ได้มันปล่อยมันลงหั่นเออนี่กินข้าวบ่ไข่ว่าคนขี้ถี่เนี่ยเนาะ <laughs>
ย้านแมงวันเนาะพี่น้อง ย้านฝูงบินต่ำ กินหลังบ้านคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
หมายคือหลายบวงแถวนี้ก็ได้เอาไว้พุ่นซะ
คนสามคนมีหลายบ่วงเนาะ อะมักบ่วงใดก็เอาโลด
อืม ไว้สาวปากเซ่นะนั่นนึงเนาะ
อืม แล้ว
สาวเวียงจันทน์เนี่ย
เพิ่นคิดใส่ย้านผู้สาวมาแว่ว่าซั้นซะ <laughs>
สาวปากเซ
ตามภาษาเนาะผู้มีอายุเว้านัวหัวม่วนพี่น้อง
สาวเวียงจันทน์
ขอมาขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเบิ่งคลิปให้ยายสุขกายสบายใจ
โอ้ลืมสาวหลวงพระบางนำเด้อหลวงพระบางมรดกโลก
<laughs> ขอบใจหลายๆเด้อโชคดีปีใหม่
จังหน่อยสิว่าบ่เอิ้นเด้อสาวหลวงพระบางอ้าวฟูงบินต่ำไหมแล้วบัดนี้
ลาวไทย เขมรอยู่ดีมีแฮงเด้อฮักแพงกันเนาะพี่น้อง ปกกุ้มซุ่มเย็นเบิดทุกตนทุกคนเด้อ ปีใหม่มาแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ขอให้สุขกายสบายใจ สร้างคลิปเซาครีเอเตอร์ขอให้
จำแมงวัน
ปังปังหมดทุกตนทุกคนเด้อ ขอบใจหลายๆ Thank you so much Bye bye.
อืมเปิดประ